สวัสดีค่ะ วันนี้พาพี่ๆทุกคนมาทำสปาเกตตี้คาโบนาร่ากันนะคะ ไปดูวิธีทำกันได้เลยนะคะ เป็นซอสที่ปรุงสำเร็จไว้แล้วนะคะทุกคน ก็จะใส่น้ำคาโบที่เตรียมไว้ไป 3 กระบวยนะคะ ตัวครีมคาโบก็จะมีนมสด มิลแลคโก แล้วก็ หอมใหญ่นะคะ แล้วก็ออริกาโนค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ทำตีให้เข้ากันนะคะ ไม่ยากนะคะ น้ำคาโบนะคะ ใส่เส้นลงไป ใส่เห็ด แล้วก็ใส่เบคอนลูกเต๋าลงไปนะคะ ตัวครีมใช้เป็นตัวมิลแลคโกนะคะทุกคน มิลแลคโกแล้วก็นมจืด ทำไม่ยากนะคะ ก็แค่รอให้เขาเดือด พอเดือดเสร็จหนูก็จะใส่เป็นชีสลงไปนะคะ อันนี้คือมอสซาเรลล่าชีสค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวพอเดือดได้ที่หนูจะใส่เป็นไข่แดงนะ เอาเฉพาะไข่แดงนะคะ สีจะได้ออกมาสวยน่ารับประทานเนาะ ไข่ขาวเราไม่ใช้นะคะ เดือดแล้ว ขอคนอีกนิดนึงนะคะ รอให้เส้นกับตัวเบคอนเขาสุกนิดนึงค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มจะใกล้ได้ที่แล้วนะคะ เดือดได้ที่แล้ว ต้องคนไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่คนเขาจะเกิดจับตัวกันนะคะ ต้องคนไปเรื่อยๆก่อน อันนี้หนูปิดแก๊สแล้วนะคะ ก็จะใส่ไข่ลงไปได้เลย เอาเฉพาะไข่แดงนะคะ ตีไข่ให้แตกเลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ สปาเกตตี้คาโบนาร่าของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ที่เห็นนี้เป็นเห็ดแชมปิญองนะคะทุกคน โรยด้วยพาเมซานชีสค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สปาเกตตี้คาโบนาร่าของเรา คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย